เนาะดูแล้วชอบกิจกรรมตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ
ค่ะ
เรามีความเห็นยังไงว่าการข้อดีของการทำกิจกรรมพร้อมกับการเรียน
คือข้อดีของการทำกิจกรรมเนี่ยมีมากมายเลยค่ะพี่เหมิดแต่ว่าคือหลักๆแล้วคือเราจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ที่ในห้องเรียนไม่สามารถสอนได้
อืม อืม
อย่างเช่นในเรื่องของการทำงานการเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราได้เจอคนมากขึ้นอย่างสมมติว่าฟ้าทำงานกับพี่เมิร์ดฟ้าก็จะได้เรียนรู้ทัศนคติของพี่เมิร์ดด้วยว่าแบบเขาสามารถไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ยังไงฟ้าเป็นคนชอบคุยกับผู้ใหญ่แล้วก็แบบจะแอบถามว่าพี่คะเป้าหมายช่วงนี้ของพี่แบบเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ เหมือนหนูชอบเรียนรู้ตลอดเวลาแล้วก็มองทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเป็นการเรียนรู้อยู่ตลอดตลอดนั่นเองโอ้โฮนี่เป็นการประเป็นการแบบเหมือนอ่านหนังสืออะเนาะเป็นเป็นการอ่านหนังสืออย่างหนึ่งก็คือ
ใช่ใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ใช่ค่ะ อีกรูปแบบหนึ่ง
อีกรูปแบบหนึ่ง
ใช่เราก็แบบได้ใช้ชีวิตจริงๆแบบนอกเหนือจากหนังสือที่เราอ่านเพราะว่าหนังสือส่วนมากก็อาจจะสอนทฤษฎีส่วนใหญ่แต่ว่าการทำงานก็จะสอนการใช้ชีวิต
ค่ะ เออ และอีกอย่างหนึ่งที่พี่เห็นจากฟ้านะคือความขยันคือเด็กบางคนอยากทำนะคะอยากทำอยากทำนั่นนี่โน่นหมดเลยแต่ความขยันของเรามันมันต้องมีความขยันมากอะที่จะต้องลุกตัวออกไป
ก็คือจริงๆแล้วความขยันเนี่ยฟ้าก็แอบมีความขี้เกียจบ้างแหละตามภาษาเด็กอะนะคะแต่ว่าฟ้าคิดว่าฟ้าน่าจะมี passion ในการทำงานมี
อืม
passion แล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าเราอยากจะเห็นตัวเองในแบบรูปแบบไหนแล้วเราก็จะพยายาม improve ตัวเองพัฒนาตัวเองให้เป็นคนในรูปแบบที่เราอยากจะเป็นแล้วก็
ค่ะ
passion ในการทำงานคือคือฟ้าได้มีโอกาสทำในสิ่งที่ฟ้ารักอย่างเช่นพิธีกรมหาวิทยาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ฟ้ารักในการพูดในการที่จะ present ในการที่จะถือไมค์ยืนบน stage แล้วมันก็ทำให้เรามีการหลงใหลในการทำงานทำให้การทำงานนี้ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
อ๋อยมองแล้วมันดูฟินไปหมดเลยอะเออเนาะมันดูฟินไปหมดเลยอุปสรรคหรือมีอะไรอย่างเงี้ยคือมองบวกแบบบวกกับอุปสรรคหมดเลย
ใช่ ถูกต้องค่ะนอกเหนือจาก passion ในการทำงานหรือว่าเป้าหมายแล้วก็คือทัศนคติฟ้าว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่ามีอยู่
ค่ะ
quote หนึ่งที่ฟ้าจำขึ้นใจเลยก็คือ a good attitude will lead to a good outcome ก็คือทัศนคติที่ดีจะนำไปสู่การแสดงออกที่ดีถ้าหากว่าเรามีทัศนคติที่ดีในการมองสิ่งอื่นๆอ่ะมันก็จะทำให้การแสดงออกของเราดีแล้วก็ทำอะไรมันก็เรียบง่ายไปหมดอะค่ะเพราะว่าอย่างสมมุติถ้าเรามีปัญหาอะไรถ้าเราหาข้อดีของปัญหานั้นได้ว่าเราสามารถเรียนรู้จากปัญหานั้นได้มันก็จะไม่ใช่ปัญหาของเราอีกต่อไป
อืม อื ม อืม โอ้โฮนี่คือความสุขที่ได้เลยจริงๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ความสุขจากการทำกิจกรรมเหล่านี้นะคะ เราได้เห็นแล้วนะคะ คือการเรียนรู้แล้วก็การมองทุกอย่างแบบให้บวกเนี่ย มันทำให้เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะความสุขแล้วก็ความสนุกของชีวิตของน้องฟ้าเนาะเด็กดีเด็กเก่งของเรานะคะ มุมมองของฟ้าใหม่ค่ะ ถามเลยค่ะว่าเด็กดีของฟ้าใหม่เป็นยังไง แล้วเด็กเก่งของฟ้าใหม่เป็นยังไงคะในมุมมองของหนู
เริ่มที่เด็กดีก่อนก็แล้วกันนะคะเด็กดีในความคิดของฟ้าเนี่ยคือเป็นเด็กที่รู้จักและก็เข้าใจหน้าที่ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ของลูกที่ดีของนักเรียนที่ดีก็คือรวมถึงทั่วๆไปก็คือมีจริยธรรมมีศีลธรรมในการใช้ชีวิตรวมถึงถ้าว่าจะลึกลงไปนิดนึงก็มีทัศนคติที่ดีแต่ว่าเด็กเก่งเนี่ยก็อาจจะเป็นเด็กที่ทำงานเป็นทำงานเก่งมีทักษะมีความรอบรู้แต่ทางนี้ทางนั้นแล้วฟ้ามองว่า ถ้าหากว่าจะให้ดีที่สุดเลยก็คือการที่มีสองสิ่งการที่เป็นเด็กดีและเด็กเก่งควบคู่กันไปเพราะว่าเด็กเก่งบางคนก็อาจจะใช้ความเก่งในทางที่ผิดก็คืออาจจะทำส่งผลให้เสียหายต่อการทำงานอย่างเช่นอาจจะทุจริตใช้ความเก่งในด้านที่ผิดอะค่ะใช่โดยเพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะเป็นเด็กดีที่สามารถพัฒนาตัวเองให้เป็นเด็กเก่งได้แล้วก็เป็นเด็กเก่งที่มีความดีควบคู่กันไปด้วย
อืม โอ้โหตายอีก